1 5 6 7 8และ2 2 5 6 7 step แรกคือวิ่งนะคะ อันนี้ step ที่1 step ที่2คือไปหน้าไปหลังไปหน้าไปหลัง step ที่3คือไปด้านข้างแล้วก็หมุน step ที่4คือกางเก็บกางเก็บ สวัสดีค่ะ มาพบกับ S POPPING Dance Workout EP 1 เย่โอเครายการนี้นะคะจะเกี่ยวกับการที่เอาท่าเต้นที่เหมาะกับการออกกำลังกายมาสอนกันนั่นเอง เป็นท่าเต้นที่ช่วยในการเผาผลาญแคลอรี่นะคะ เต้นยังไงให้สนุก เต้นยังไงให้เผาผลาญ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในรายการนี้นี่แหละ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมี 4 ท่าด้วยกัน อันนี้เดี๋ยวเราจะสอนเป็นทีละท่าก่อน แล้วเดี๋ยวท้ายที่สุดเราจะเอามารวมกันเป็นเซตเนาะ เราจะได้ใช้ในการออกกำลังกายได้อย่างต่อเนื่อง อันนี้ข้างขวาเรายกขึ้นมาก่อน พอขวาวางปุ๊บ เราจะวางด้วยปลายเท้านะคะ เอาข้างซ้ายกระเถิบหนี มันก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้หลักของมันก็คือเราใช้ปลายเท้าตลอดเวลา แล้วก็เด้งตัวกระโดดกระโดดวิ่งวิ่งครั้งแรกนะคะ ยกขวาขึ้นมา แล้ววางขวาด้วยปลายเท้าข้างซ้ายกระโดดหนี ทีนี้ข้างหลังเป็นข้างซ้ายใช่ไหมคะ ดึงมันกลับมาเป็นยกซ้าย แล้วก็เหมือนเดิมเลย เอาซ้ายวางแล้วข้างขวากระเถิบหนีแค่นี้เอง step แรกจะแค่นี้ขวาเราจะทำต่อเนื่องนะ ยกขวาวางขวากระเถิบซ้าย ยกซ้าย วางซ้ายกระเถิบขวา ดึงหน้าขาของเราขึ้นมาสูง เราจะไม่ยกอย่างนี้นะคะ ยกขึ้นมาสูงทีนี้เดี๋ยวเราจะต่อเนื่องแบบจริงๆแล้ว 7 8 ยกและวาง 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 โอเค ทีนี้ step ของเราจะมีข้างหน้า 1 และ 2 และ 3 และ 4 ถึง 4 ปุ๊บ เราจะเปลี่ยนทิศทาง แต่ว่าขาเราทำลักษณะเดิมไว้ เราจบที่ 4 ข้างซ้ายวางใช่ไหมคะ ยกข้างขวา หันตัว วาง 5 และ 6 6 เป็นซ้าย ต่อไปเป็นขวา เราจะหันหลัง และ 7 และ 8 จบซ้ายเหมือนเดิม หันขวายก และ 1 และ 2 หันกลับมา และ 3 และ 4 ต่อถึง 8 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 ประมาณนี้ หอบยัง <laughs> เริ่มออกเบาๆทีมือสังเกตว่าเรายังนิ่งอยู่ใช่ไหมคะเราสามารถ create ได้หมดเลยอยากออกแข็งแรงๆแล้วก็สะบัดเอ๊ะเฮ้เฮ้อะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยอันนี้เดี๋ยวคุณน้ำจะเป็นยกแขนวิ่งวิ่งธรรมดาแล้วกันเนาะใครอยากทำตามก็ทำได้เลยหรืออยาก create เองก็ได้เลยอีกรอบหนึ่งแบบเร็วขึ้น5 6 7 8และ1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ1 2 3 4 5 6 7 8โอเคเซตแรกจบไปที่2แต่ที่2ของเราให้ทุกคนฝึก ยืนแบบนี้ก่อน แบบนี้คือยกส้นแล้วก็ยกปลายเท้าตัวเราจะไม่ยืดตามที่เรายกนะคะเรางอเข่านิดนึงแล้วก็ยก ได้น้อยได้มากไม่เป็นไรเอาเท่าที่เรายืนได้อันนี้ยกไปก่อนให้ชินประมาณนี้ทีนี้เราหันปลายเท้าออก ฮึบ แล้วก็ปิดเข้า ในที่นี้ก็คือเป็นรูปตัว A เปิดออกปุ๊บเป็นตัว V ประมาณนี้ ทีนี้ปลายมันจะเจอปลายแล้วก็ส้นจะเจอส้นตลอดเวลา อันนี้เราจะเอามารวมกับการเดินไปข้างหน้า แล้วก็เดินไปข้างหลัง อันนี้เดินชิวๆอยู่ทีนี้เราจะมาใส่สเต็ปขา อันแรกจะเป็นเดี๋ยวลองซ้อมยังไม่ต้องเดินนะคะเปิดส้น วาง และวางและวางและวางตอนยกส้นเท้าเป็นอย่างนี้เซ <laughs> ตอนยกส้นเท้าจะเป็น A วางปุ๊บจะเป็น V วันนี้เอาให้คล่องเลย1 2และ1และ2และ3และ4โอเคประมาณนี้ถ้ายังไม่คล่องฝึกเพิ่มเติมเอานะคะทีนี้เราจะไปพร้อมเดินเวลาเดินเรายกขาไปเลยเดินเดิน ตอนยกขาเราก็ทำขาเป็นตัว A ยก แล้วก็วางเป็นตัว V ก็คือส้นจะเจอส้นแต่ว่าเป็นในอีกระดับหนึ่ง ทีนี้ไปอีกก้าวหนึ่งยกเป็นตัว A วาง อีกก้าวหนึ่งยกตัว A วาง อีกก้าวหนึ่งสุดท้ายวาง ประมาณนี้ทีนี้ถอยหลังก็คือดึงขาข้างหน้าถอยกลับไป ลูบเท้าเหมือนเดิมจากส้นเปลี่ยนเป็นปลายเจอกันวางปลายเจอกันวางปลายเจอกันวางอีกหนึ่งก้าวแล้ววาง ประมาณนี้ด้านข้างจะเป็นลักษณะนี้ ฮึบถึงแล้ววางแล้ววางแล้ววางตอนถอยดึงขาข้างหน้าถอยมาวางและวางและวาง2 8 8แรกเป็นเดินข้างหน้า4จังหวะข้างหลังอีก4จังหวะเป็น1 8แล้วก็ไปข้างหน้า2ที่ข้างหลัง2ที่ข้างหน้า2ที่ข้างหลัง2ที่ shuffle เนี่ยส้นจะลอยตลอดเวลาแล้วก็สปริงตัวเดี๋ยวลองดู 5 6 7 8 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 ถอย 5 ถอย 6 7 8 หน้า 1 หน้า 2 ถอย 3 ถอย 4 หน้า 5 หน้า 6 ถอย 7 8 โอเค 2 step ผ่านไป step ที่ 3 บิดไปขวา ยก และ ยก ไปซ้าย ไปขวา ไปและ พูดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เอาไว้อ่ะทีนี้เมื่อกี้เราไปเป็นคู่ใช่ไหมทีนี้เราไปขวา เรายกขาขวาขึ้น แล้วเอาขาซ้ายกระดึบไปอย่างเดียว เริ่มจากส้นก่อน ส้นไป 1 ปลายไป 2 3 4 5 6 7 8เอิญจะทรงตัวยากนิดนึง ทีนี้ลองอีกข้างหนึ่ง อันนี้เป็นการสร้างความเคยชินก่อนนะคะ ยังไม่ใช่ท่าจริงๆ อันนี้ยกขาซ้ายข้างขวาบิดส้นไปก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเคประมาณนี้ เราบิดส้นข้างขวาของเราจะแตะพื้น เวลาแตะพื้นให้พอยเท้าลงแบบนี้แล้วแตะลงไป แตะไม่ใช่แตะเบาๆแบบนี้นะคะ เราต้องเกร็ง ให้มันมีน้ำหนักด้วยนิดนึง แต่ว่าไม่ใช่ลงทั้งเท้า ลงแบบพอยเบรกไว้เบรกอ่ะประมาณนี้ ทีนี้ส้นบิดปุ๊บ ขาวาง 1 ตอนบิดปลายกลับมาขายก ไปต่อฮึบทำวนไปเรื่อยๆ เก็บ วาง เก็บ วาง เก็บ ลักษณะนี้ข้างซ้ายก็เหมือนกัน ยกซ้าย ส้นวาง เอ้ยส้นบิด ขาซ้ายจะวาง บิด ยกบิดมา วางไป เก็บเข้ามา วางไป เก็บเข้ามา ลักษณะนี้ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง ท่านี้ก็จะต่อยอดได้รอบทิศทางเหมือนกัน อย่างอันนี้เราวางข้างหน้า ข้างๆ ข้างหลัง ข้างๆ อะไรแบบนี้ได้หมดเลย แล้วแต่ใครจะ create ยังไงก็ได้ ขวา 5 6 7 8 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 ข้างหน้า 5 และ 6 และ 7 และเก็บแปะ โอเค เราจบด้านขวาเนาะ เราจะอีก8หนึ่งด้านซ้าย ทำเหมือนกันไปให้สุดก่อน 1 8 แล้วก็รอบวงอีก 1 รอบ อ่ะ เดี๋ยวลอง และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 เก็บที่ 8 เหมือนเดิม 1 2 3 step เมื่อกี้ผ่านไปแล้ว ทีนี้ step สุดท้าย step ที่ 4 นะคะ อันนี้ง่ายมาก กระโดดกาง เก็บขา กาง เก็บขา ลงปลายเท้าเหมือนเดิม แต่ทีนี้เพิ่มเติมคือ ตอนเก็บเราจะไขว้ขา มันจะเป็นแบบนี้ ฮึบ อีกข้างหนึ่งเป็นซ้ายเข้ามาสลับกันไปเรื่อยๆอย่าลืมว่าส้นจะยกตลอดเวลาสปริงตัวเร็วขึ้นลงขึ้น กระโดดไปกระโดดส้นลอยส้นลอยยืนด้วยปลายเท้าไว้แค่นี้แต่ว่าเราจะทำแค่3ที เราจะนับเป็น1เข้า2เอาขวาก่อนก็ได้นะคะแล้วก็3 4 5 6 3รอบผ่านไปข้างขวามันค่อยอยู่ใช่ไหมคะเรา turn เลย turn คือบิดตัวมา อันนี้คือ7 8ของเรา step นี้ง่ายมากชิวๆทวนอีกหนึ่งรอบ7 8 1 2 3 4 5 6หมุน7 8เย่ง่ายใช่ไหมล่ะ1 5 6 7 8และ2 2 5 6 7รอบ2น่ะ เย่จบไปแล้วนะคะกับวันนี้ในส่วนของ EP แรกเป็นยังไงกันบ้างเหนื่อยหรือเบิร์นกันแค่ไหนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะในส่วนของครูนั้นก็คือหอบกันไปเลยทีเดียวเราสามารถหาเพลงช้าๆมาเต้นก่อนได้แล้วก็จะเต้นวนนานแค่ไหนก็ได้แล้วแต่เลยแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมฝากติดตาม EP ต่อๆไปของรายการ S POPPING Dance Workout ด้วยนะคะจะเป็นท่าเต้นอะไรต่อไปรอติดตามเลยวันนี้ขอบคุณค่ะ